โซนิคชี้ทีเด็ดประจำวันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 วันนี้หยิบยกมาให้ทั้งหมด 5 คู่อยู่กันในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก คู่ระหว่างซีล่าพบกับทางด้านของฮันดุกสปลิต คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 22:30 หรือว่าประมาณ 4 ทุ่มครึ่งในบ้านเรา สถิติ Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน เรามาดูที่ 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกัน ฝั่งเจ้าบ้านอย่างซีล่า 5 นัดล่าสุดของพวกเขาแบ่งเป็นชนะ 4 เสมอ 1 ฝั่งทีมเยือนอย่างฮันดุกสปริก 5 นัดล่าสุดของพวกเขาแบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 เกมล่าสุดของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างซีล่าก่อนบุกไปเยือนอาราส PFK ได้ 1-0 เกมล่าสุดของทีมเยือนอย่างฮันดุกสปริตบุกไปเยือนทางด้านของซิเบนิกได้ 1-0 หากดูจากผลงานล่าสุดของ 2 ทีมแล้วคู่นี้โซนิกขอชี้ไปที่เสมอตัว เพราะทั้ง 2 ทีมเนี่ยโอกาสยิงกันน้อยมาก สกอร์ที่คาดว่าจะจบน่าจะจบที่ 1-1 เหนือใต้อยู่ที่ 1.5 ถึง 2 คู่ต่อไปเป็นทาง FCI เลวาเนียพบกับทางด้านของไอบีเรีย 1999 คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 23:30 หรือว่า 5 ทุ่มครึ่งในเวลาบ้านเราสถิติ Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน เรามาดูที่ 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันก่อนเลย ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่าง FCI เลวาเนีย 5 นัดล่าสุดของพวกเขาแบ่งเป็นชนะ 3 แพ้ 2 ฝั่งทีมเยือนอย่างไอบีเรีย 1999 5 นัดล่าสุดของพวกเขาแบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 มาดูเกมล่าสุดของทั้งสองทีมกันฝั่งเจ้าบ้านอย่างเวลาเดีย เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของฮาจูไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ฝั่งทีมเยือนอย่างไอบีเรีย 1999 บุกไปแพ้ให้กับทางด้านของเมาโม่ 3-1 หากดูจากผลงานล่าสุดแล้วผลงานทั้ง 5 นัดของทั้งสองทีมแล้วคู่นี้โซนิกขอชี้ไปที่ FCI เลวาเดีย เกมลุกดีกว่าบุกชนะได้ 2-1 เหนือใต้อยู่ที่ 1.5 ถึง 2 คู่ต่อไปเป็นทางซิลเคบักพบกับทางด้านของ KA อาคูเลลี่คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงสถิติ Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันเหมือนกัน เรามาดูที่ 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันเลย ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างซิลเคบัก 5 นัดล่าสุดของพวกเขาแบ่งเป็นชนะ 1 ยังไม่เสมอใครและแพ้ไปถึง 4 ฝั่งทีมเยือนอย่าง KA อาคูเลลี่ 5 นัดล่าสุดของพวกเขาแบ่งเป็นชนะ 2 แพ้ไป 3 เกมล่าสุดของทั้งสองทีมดูที่ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อน ทางฝั่งของซิลเคบักบุกไปแพ้ให้กับบอนดี้ 3-0 ฝั่งทีมเยือนอย่าง KA อาคูเลลี่เปิดบ้านเอาชนะ IA อาคาเนสไปได้ด้วย 2-0 หากดูจากผลงานล่าสุดแล้ว 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมคู่นี้โซนิกขอชี้ไปที่ KA อาคูเลลี่ชนะสกอร์ที่คาดจะอยู่ที่ประมาณ 2-0 เหนือใต้อยู่ที่ 1.5 ถึง 2 คู่ต่อไป เป็นทางโอลิมปิจาพบกับอินเตอร์คลับ คู่นี้ก็จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงเหมือนกันสถิติ Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกัน เรามาดูที่ 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันเลย ทั้งฝั่งเจ้าบ้านโอลิมปิจา 5 นัดล่าสุดของพวกเขาแบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 ทีมเยือนอย่างอินเตอร์คลับ 5 นัดล่าสุดของพวกเขาแบ่งเป็นชนะ 2 ยังไม่เสมอใครและแพ้ไป 3 เกมล่าสุดของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างโอลิมปิจากันก่อน เปิดบ้านชนะมูระไปได้ 1-0 ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างอินเตอร์คลับเปิดบ้านชนะ FCSB ไปได้ 2-1 หากดูจากผลงานและฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมแล้ว คู่นี้โซนิคขอชี้ไปที่โอลิมปิจาบุกชนะอินเตอร์คลับได้ 2-0 เหนือใต้อยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ขอหยิบยกคู่ระหว่าง TNS พบกับ FC ดีฟอร์แดน 03 คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 1ตรง สถิติ Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน เราไปดูกันที่ 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันเลย เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่าง TNS 5 นัดล่าสุดของพวกเขาแบ่งเป็นชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 ฝั่งทีมเยือนอย่าง FC d i f f e r d e n พวกเขาเนี่ยฟอร์มค่อนข้างห่วยยังไม่ชนะใครเลย หลุดเสมอไปแค่ 2 มาดูเกมล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้าง ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง TNS บุกไปแพ้ให้กับ FK ชาเคนดิจา 2-1 ทางฝั่งทีมเยือนอย่าง FC d i f f e r d e n 03 เปิดบ้านแพ้ให้กับดาริต้า 2-3 หากดูจากสถิติและฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมแล้ว คู่นี้โซนิคขอชี้ไปที่ TNS สถิติดีกว่า 5 นัดล่าสุดของพวกเขาเรียกว่าผลงานค่อนข้างดี ค่าสกอร์จะจบที่ 2-0 เหนือใต้อยู่ที่ 2.5 ถึง 3 ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่าอยากให้วิเคราะห์คู่ไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ